ต่อเนื่องกันกับช่วงของพาณิชย์บอกข่าววันนี้อยู่กับท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์นายสุพลศรีทับทิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะท่านพาณิชย์คะวันนี้มีเรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ฟังกันบ้างคะ
ครับก็แจ้งข้อมูลข่าวสารสินค้าเกษตรนะครับที่พี่น้องเกษตรกร เริ่มเก็บเกี่ยวนำออกสู่ตลาดช่วงนี้ข้าวนาปรังเริ่มมีออกมาแล้วนะครับ ข้าวนาปรังเกี่ยวสด 8,200 ถึง 8,700 บาทต่อตันหรือว่าต่อเกวียนที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ข้าวแห้งความชื้น 15% 9,700 ถึง 9,800 บาทต่อตันนะครับ ในส่วนของข้าวโพดฤดูแล้งนะครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ชนิดฝัก6บาท30สตางค์ถึง6บาท80สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับเมล็ดความชื้นสูง 30% 9 บาทต่อกิโลกรัมเมล็ดแห้งนะครับ 14.5% 11บาท90ถึง12บาท50สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ราคา มันสำปะหลังนะครับมันสำปะหลังเข้าใจว่าขณะนี้ผลผลิตน่าจะเก็บเกี่ยวออกจำหน่ายหมดแล้วนะครับแต่ก็มีราคาอยู่ที่ หัวมันสดครับ2บาท90สตางค์ถึง3บาท20สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ผักชี15ถึง20บาทต่อกิโลกรัมลงมาจากเมื่อวาน10บาทต่อกิโลนะครับผักชีลาว20ถึง25บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นจากเมื่อวาน10บาทต่อกิโล พริกฮอตแดง50ถึง55บาทต่อกิโลกรัม พริกฮอตเขียว30ถึง35บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวาน ถั่วฝักยาว10ถึง15บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวราคาขยับขึ้นมา5บาทต่อกิโลจากเมื่อวานผักบุ้งจีน10ถึง15บาทต่อกิโลกรัมคะน้า10ถึง15บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวนะครับ กะหล่ำ10ถึง15บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำราคาลงมาจากเมื่อวาน2บาทต่อกิโล กะหล่ำดอก10ถึง12บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอกขยับขึ้นมา1บาทต่อกิโลนะครับ ลุย2ถึง3บาทต่อกิโลกรัมลุยราคาลงไป1บาทจากเมื่อวาน มะเขือเปราะ4ถึง6บาทต่อกิโลกรัมขยับขึ้นมา1บาทนะครับกวางตุ้ง6ถึง8บาทต่อกิโลกรัมนะครับแตงกวา5ถึง10บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวาน สำหรับราคาสุกรนะครับ หมูเป็นหน้าฟาร์ม87บาทต่อกิโลกรัมนะครับก็หมูชำแหละเนื้อแดง170ถึง180บาทต่อกิโลกรัม สามชั้น200ถึง210 บาทต่อกิโลกรัมเนื้อสัน180ถึง190 บาทต่อกิโลกรัมนะครับไข่ไก่เบอร์0 4 บาท 60 สตางค์ต่อฟองเบอร์1 4 บาท 20 สตางค์ต่อฟองเบอร์2 3 บาท 90 สตางค์ต่อฟองแล้วก็เบอร์3 3 บาท 70 สตางค์ต่อฟองนะครับก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับ
ท่านพาณิชย์คะยังมีสินค้าอะไรที่ยังคงราคาสูงจนน่าเป็นห่วงไหมคะอย่างเช่นมะนาวในจังหวัดเพชรบูรณ์นี่ราคา ถือว่าสูงไหมคะ
มะนาวเริ่มทรงตัวมาเป็นสัปดาห์แล้วแต่ว่ามะนาวหน้าแล้งก็จะอยู่ในเกณฑ์ราคาที่สูงแต่สักพักหนึ่งก็คิดว่า ราคาก็น่าจะลงได้ซึ่งมะนาวนี่ก็จะเป็นตามฤดูกาลนะครับเวลาช่วง หน้าแล้งฤดูหนาวหรือว่าฤดูร้อนอะไรเนี่ยผักชนิดอื่นเขาราคาถูกลงนะครับ
ค่ะ
ก็มีมะนาวแพงในช่วงที่ผักชนิดอื่นๆมีราคาขยับสูงขึ้นมะนาวครับขยับตัวลงแล้วครับเพราะนั้นตัวมะนาวจะค่อนข้าง สวนทางกับผักชนิดอื่นๆนะครับช่วงนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ลูกละ4 ถึง 5 บาทอยู่นะครับ
ค่ะขอบคุณท่านพาณิชย์มากนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ